ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูศิลาพรชื่นกลางนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ เรื่องมาตรากกนะคะ หรือมาตราแม่กกนะคะ นักเรียนช่วยกันบอกชื่อสิ่งของสิ่งต่างๆต่อไปนี้ พร้อมทั้งสังเกตตัวสะกดที่เหมือนกัน มาดูกันเลยนะคะ ภาพแรกเป็นภาพของอะไรคะ ฉันเรียกว่า ภาพนี้คือภาพของ นกใช่ไหมคะอ้าวเดี๋ยวใครสะกดคำว่านกได้ อ่านออกอ่านออกอ่านสะกดเลยค่ะ นอโอกอนกใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่สองภาพอะไรคะ หกใช่ไหมคะ อ่าฉันคือเลข หกนะคะ หอโอกอหก ต่อไป ผีเสื้อมี มีอะไรเอ่ยนี่อันนี้อะไรเอ่ย ปีกนะคะปออีกอปีกนะคะ ต่อไป ฉันเรียกว่า เรียกว่าอะไรเอ่ย ดอกรักนะคะต่อไปสถานที่นี้คือ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ น้ำตกใช่ไหมคะ คำว่านกหก ปีกตกดอกรักนะคะเป็นคำที่มีกอเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากกหรือมาตราแม่กกนะคะ นักเรียนอ่านคำต่อไปนี้แล้วสังเกตว่ามีลักษณะใดที่เหมือนกันนะคะ มาดูกันเลย คำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย เลข สะกดว่าลอเอขออ่านว่าเลข โรคสะกดว่ารอโอคอโรคนะคะ เมฆสะกดว่ามอเอคออ่านว่าเมฆนะคะนักเรียนจะสังเกตตัวสะกดนะคะตรงนี้นะคะขอไข่คอควายคอระฆังนะคะ เป็นตัวสะกดจะออกเสียงตัวสะกดเหมือนกอไก่นะคะก็คือเสียงกอนั่นเองนะคะจึงจัดอยู่ในมาตรากกหรือมาตราแม่กกเช่นกันนะคะนี่เห็นไหมถ้าเป็นขอคอคอตัวนี้นะคะขอไข่คอควายคอระฆังนะคะจะอยู่ในมาตราแม่ กกเหมือนกับกอไก่นะคะ อ่ะต่อไปมาดูต่อนะคะ มาตรากกหรือมาตราแม่กกนะคะคือคำที่มีก ขอ คอ คอนะคะเป็นตัวสะกดซึ่งออกเสียงเหมือนกเป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว คำในมาตราแม่กกที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นเช่นคำว่า รัก สุข คึกคัก วิหกนะคะต่อไปคำในมาตราแม่กกนะคะที่ผสมด้วยสระเสียงยาวเช่น ยาก ปลูก เลข เมฆ โชคนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำนะคะที่สะกดด้วยมาตราแม่กดกันเลยนะคะ มาดูคำแรก คำว่าแตก สะกดว่าตอแอกอแตก อ่านว่าแตกนะคะ สุนัข สะกดว่าสออุสุ นออะขอนักอ่านว่าสุนัขนะคะ ต่อไป นาค นออากอนาค น้ำลึก นออำนำไม้โทน้ำลออึกอลึก น้ำลึก โรคหวัด รอโอคอโรค หอวออะดอหวัดโรคหวัด จิ้งจอก จออิงอจิงไม้โทจิ้ง จออกอจอกจิ้งจอกนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาฝึกอ่านกันต่อเลยนะคะ ผออะกอผัก คอเอกอเขกไม้โทเค้ก หอมออัวกอหมวก คอรอโอกอครก ชอเอือกอเชือก กรออะกละ รออกอรอก กะรอก นอโอกอนก ฮออูกอฮูกนกฮูก ลออูกอลูกลอโอกอโลกลูกโลก เก่งมากค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่าน คำต่อเลยนะคะ พอรออีกอพริก ตออึกอตึก ตออุกอตุกไม้ตีตุ๊ก ตออาตา ตุ๊กตา ปอเอียกอเปียก ชอโอกอโชค เปียกโชค ปออกอปอก ปอลอเอือกอเปลือก ปอกเปลือก จออิงอจิงไม้โทจิ้ง จอโอกอจก จิ้งจก กรออะกระ ดออูกอดูก กระดูก พออะพะ ยออายา นออาคอนาค พญานาค ออะอะ นอเอกอเนก อเนก ลอเอขอเลข หอโอกอหก เลขหก บออุบุก บออุคอบุก คออะคะ ลออิกอลิก บุคลิก ตอแอกอแตก ยอแอกอแยก แตกแยก หออหอไม้เอกห่อ หอมอโอกอหมก ห่อหมก มออุกอมุก ตออะตะ หอลอโอกอหลก มุกตลก ตอโอกอตก ยออากอยาก ตกยาก อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากนักเรียนนะคะ อ่ะ นำคำเหล่านี้นะคะ เลือกเอาคำใดคำหนึ่งนะคะ ไปแต่งประโยคนะคะ มาห้าข้อนะคะ แล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งกลับมาที่ไลน์กลุ่มของเรานะคะ นำคำใดก็ได้นะคะ ที่เราอ่านนี่แหละค่ะ ในมาตราแม่กกเนี่ยค่ะ นำมาแต่งเป็นประโยคนะคะ ห้าข้อนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ